พาลงใต้ไปที่สุราษฎร์ธานีครับมีรถกระบะรถบรรทุกนะไปเฉี่ยวกับรถมิตซูบิชิปาเจโร่
ฮะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เขาก็จอดกันจะเคลียร์กันคนที่อยู่ฝั่งรถบรรทุกเนี่ยเดินถือมือถือไปเลยอย่างที่พี่ปุ้ยบอกเดี๋ยวนี้มันต้องมีคลิปเป็นหลักฐานหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อา
เขาก็ถือมือถือไปถ่ายปรากฏ อีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ในปาเจโร่ เอามีดฟันเข้ามา
อื้อฮือ
อุ๊ย
ได้ลูกเว อะไรก็เต้นวะ อะไร ทำควันเหรอ เออ ควันลุกไหม ควันทุกตัวรัก
โอ้ยฟันเกือบโดนคุณผู้ชมฮะ
ฮะ
ในคลิปเนี่ยคนถ่ายคลิปนะเข้ามากับรถบรรทุกกล่าวว่าจะเข้าไปเคลียร์กับหนุ่มซึ่งนั่งอยู่ในมิตซูบิชิปาเจโร่ครับยังไม่ทันได้เคลียร์เลยหนุ่มในมิตซูเนี่ยเอามีดดาบฟันสวนมาทันทีเลยโชคดีโดนแค่มือถือเขาฮะคนถ่ายก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่หนุ่มหัวร้อนหลังฟันไปเสร็จขับรถหนีไปเลยฮะ คลิปนี้ทางเพจห้องข่าวสุราษฎร์ธานีเอามาโพสต์พร้อมกับแคปชั่นว่าเดินเข้าไปว่าจะเคลียร์พวกใช้ดาบแทงสวนมาติดแฮชแท็กว่าเจ็บไหมละบาว รูปรถเนี่ยทะเบียนชัดเลยนะอยู่ที่แอดมินอีกคนแต่แกไม่ให้ลงรูปครับ หลังคลิปนี้เผยแพร่ไปชาวเน็ตส่วนใหญ่มาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหก่อเหตุแบบนี้ เข้าข่ายพยายามฆ่าเลยนะ
เนาะ
เรื่องนี้เดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะตามต่อให้เดี๋ยวตรวจสอบต่อไปว่าคนขับมิตซูปาเจโร่เนี่ยเป็นใครอยู่ที่ไหนนะ
ค่ะ
ฮะ
อุกอาจจริงๆ
อืม